สวัสดีค่ะ สวัสดีช่วงเช้าๆนะคะ พี่นาตยาสวัสดีจ้าแม่ FC ก่อน สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะว่าจะพา สาวๆไปอยู่ที่ตอนกลางวันนะคะ ก็ทำความสะอาดให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนู่นนะคะแม่วาสนา ก็วันนี้แดดก็ออกแดดก็ร้อนนะคะเพราะว่า อากาศก็ เริ่มจะไม่ค่อยเย็นแล้วนะคะ อากาศร้อนแล้วนะคะช่วงนี้ ก็เดี๋ยวจะเอา น้ำให้พี่นาตยากินกับแม่วาสนากินนะคะน้องก็เจงก็สายยางให้พี่นาตยาหน่อยเลย นั่นน่ะสายยาง อันนี้น้อง อยู่กับน้องกับพี่นะคะวันนี้ เอาให้พี่นาตยาเลยเอามานี่ พี่นาตยาอยากกินน้ำยัง ไหนสวัสดีจ้าเนาะบอกนอนจังไหน เร็วมาให้พี่นาตยาเร็ว ก็วันนี้นะคะคุณพ่อกับคุณแม่นะคะก็ไม่อยู่นะคะ คุณพ่อนะคะจะ ได้ไปทำงานนะคะเฉพาะวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะแล้วก็เสาร์อาทิตย์ก็ไป เอาสับปะรดให้สาวๆเรานะคะเอาไปให้พี่นาตยาเราแล้วก็แม่วาสนานะคะ ก็ ช่วงนี้นะคะก็มีแต่คุณพ่อนะคะได้ทำงานคนเดียวนะคะ ก็วันหยุดนะคะวันหยุดก็ต้องไปหาหญ้าให้สาวๆเรานะคะ เอาให้พี่นาตยาเลย นั่นแหละ ก็เดี๋ยวจะอาบน้ำให้กินน้ำก่อนอาบน้ำให้ก่อนนะคะ ถึงจะเอาไปที่ตามกลางวันนะคะ แดดก็ออกแล้วนะคะช่วงนี้ โอ้พี่นาตยาไม่กินน้ำแล้วหนูถือพี่กวางอาบน้ำให้พี่นาตยาหรือหนูจะอาบให้
อาบให้เหรอ
เอออาบให้เลย ฉีดให้พี่นาตยาเลย โอ้เปียก บอกพี่นาตยามานี่เลย พี่นาตยามานี่ ล้างหน้าหนูก็ขยับไปอีกสิจะได้โดนพี่นาตยา ไม่ชอบอาบน้ำเลยนะคะถ้าอยู่อย่างนี้ โอ้ยเบิ่งยางรถเพิ่น ไปหนูเดินขยับเข้าไปอีก นั่นแหละ เดี๋ยวพี่นาตยาก็จะไปถูต้นไม้แล้ว ให้น้องอาบน้ำให้ก่อน กินน้ำอีกบ่ หื กินน้ำอีกบ่ แต่เมื่อกี้คือทิ้งสายยาง เอาให้อีกเอาให้อีกเร็วๆเผื่อพี่นาตยาหิวอีก โอ้ยถามน้องบอกโอ้ยแม่นยัง ฮะ เออ เดี๋ยวสับปะรดให้กิน เนาะเดี๋ยวสับปะรดให้กินเนาะ จ้า ก็อาบน้ำก่อนเบิ่งไม่ยอมอาบน้ำเลย เมื่อวานก็อาบน้ำให้ก็ <laughs> อาบก็ได้ฉีดให้แล้วนะคะเขาก็มาเล่นดินอีกนะคะ หิวน้ำ หิวน้ำหิวน้ำ ก็เดี๋ยวจะเอาไปให้คุณแม่วาสนาด้วยนะคะนู่นนะคะคุณแม่วาสนาเรา ก็เก็บขยะให้เรียบร้อยแล้วนะคะ กินน้ำเด้ออย่าเล่นน้ำเด้อ ช่วงสายๆนะคะน้ำก็ไหลไม่ค่อยแรงหรอกนะคะก็พอ ช้างเรากินได้นะคะ พี่นาตยาไม่กินน้ำแล้วน่ะ อย่าเล่นอย่าเล่นเอามาเนี่ยมาให้น้องลูก จ้าน้องขอไปฉีด ล้างหน้าล้างตาให้พี่นาตยาก่อน น้ำก็ไหลไม่ค่อยแรงเลยนะคะช่วงนี้ ไม่เหมือนตรงที่ว่าไปกินประจำนะคะ เอาไปให้พี่นาตยา ฉีดล้างหน้าพี่นาตยา เมื่อกี้เราบอกพี่นาตยา ปาไปให้แม่วาสนาก็ได้ปะ ไป ดึงไปเลยดึงสายยางไปเลย <laughs> ไม่ยอมอาบน้ำแล้วพี่นาตยาเราไปหนูเดินไปเลย นี่นะคะคุณแม่สาวตุ้ยนุ้ยของเรา เอาให้กินตรงนี้เลยก็ได้ แม่วาสนากินไหม หนูเอาใส่งวงให้เขาอะ ดึงได้อีกนะสายยางอะสายยางถึงนู่น ก็ต้องดูแลแทนคุณพ่อกับคุณแม่นะคะ แม่วาสนาอยากกินทางปากมั้ง เอาใส่ปากให้ ทำเหมือนพี่นาตยา ลองเอาใส่ให้สิ <laughs> น้ำไหลไม่ได้ดั่งใจเขานะคะ เขาก็เลยจะไม่ค่อยกินน้ำนะคะ หนูดึงไปอีกมันดึงได้นะ อาบให้เลยอาบให้แม่วาสนาเลย ล้างหน้ากัน แม่วาสนานี่เราก็เล่นดินเหมือนพี่นาตยาเลยนะคะดินเต็มเลย เดี๋ยวต้อง รอคุณพ่อกลับมาก่อนนะคะถึงจะได้เอาไปอาบที่นู่นนะคะ ตรงนี้เราก็เอาน้ำให้เขากินนะคะ ล้างตัวให้เขาก่อนนะคะ เอาใส่งวงให้แม่วาสนาอีกสิเผื่อแม่วาสนากินน้ำ เอาให้กินเลย <laughs> หนูไม่ต้องไปบีบดิ เอาไปแบบนี้เลยปล่อยไปเลย ปล่อยไปเลย นั่นแหละ โอ้โห เอาใส่ปากเอาใส่ปากเอาใส่ปาก จ้าเอาใส่ปากนั่นแหละโอ้ เห็นฟันแม่วาสนา ไอ้ นี่นะคะฟันแม่วาสนาเรา
เป็น
มานี่พี่กวางเอาให้มา
โอ้ย
แม่วาสนาไม่กินน้ำแล้ว เดี๋ยวก็หลังจากนี้นะคะ เราก็จะเอา แม่วาสนาแล้วก็พี่นาตยานะคะ ไป ไว้ตรงที่กลางวันนะคะ จะได้ไม่ร้อนนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ หนูก็ขอ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ก็ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะคะ ครอบครัวน้องนาตยาแม่วาสนานะคะ ก็ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยนะคะ ขอบคุณที่เอ็นดูพวกเรานะคะ <laughs> ก็ บางคอมเมนต์นะคะ ที่แม่แม่ FC เม้นต์มานะคะ หนูก็อาจจะไม่ได้เข้าไปตอบหรือว่าตอบไม่ได้ยังไง หนูก็ ต้องขออภัยนะคะ ก็ขอขอบคุณไว้ตรงนี้เลยนะคะ ขอบคุณนะคะที่เอ็นดูแม่วาสนาเราขอบคุณที่เอ็นดูพี่นาตยาเรานะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ หนูก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ